สวัสดีค่ะ ทราบไหมคะนี่สัตว์อะไรเอ่ย แล้วอยากรู้ไหมว่ามีความสำคัญอย่างไร เรามาศึกษาชีวิตของสัตว์ตัวนี้ดูนะคะ สัตว์ชนิดนี้เราเรียกว่าไฮดราค่ะ ไฮดราเป็นสัตว์น้ำจืดขนาดเล็กที่ดำรงชีวิตอย่างง่ายๆ ตามคูน้ำหรือสระน้ำสะอาดสะอาดนิ่งๆ ถ้ามองดูภายนอกจะเห็นลำตัวยาวเป็นรูปทรงกระบอก ปลายด้านหนึ่งประกอบด้วยหนวดเส้นเล็กๆ ล้อมรอบปาก ขนาดลำตัวยาว ไฮดราสามารถยืดหดลำตัวได้ เคลื่อนที่โดยการว่ายน้ำหรือโค้งโก่งตัว และยึดเกาะกับสิ่งต่างๆ ด้วยฐานส่วนล่างของลำตัว เอ แล้วตัวมันเล็กขนาดนี้ มันกินอะไรเป็นอาหารล่ะ ไฮดราจะกินไรแดงและตัวอ่อนของแมลงขนาดเล็กเป็นอาหาร โดยใช้หนวดจับเหยื่อ ซึ่งที่หนวดก็จะมีเข็มพิษขนาดเล็กๆ เมื่อเหยื่อโดนเข็มพิษก็จะเกิดอาการเป็นอัมพาต ขยับตัวหนีไปไหนไม่ได้ ไฮดราก็จะใช้หนวดจับเหยื่อป้อนเข้าปาก ซึ่งท่อทางเดินอาหารของไฮดรามีช่องเปิดออกทางเดียว และกากอาหารจะขับออกมาทางเดิม ไฮดราเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังจำพวกหนึ่ง มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยการสร้างตัวอ่อนเล็กๆออกมาข้างลำตัว หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เรียกว่าการแตกหน่อ เมื่อหน่อเจริญเป็นตัวแล้ว ก็จะหลุดออกจากตัวแม่ ไปเจริญเติบโตเป็นไฮดราตัวใหม่ ถ้าสภาพสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสม ไฮดราจะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ลองเลี้ยงไฮดราแล้วศึกษาดูนะคะ ไฮดราสืบพันธุ์ได้อย่างไร